นี่ไง <laughs> นี่ไงขอดาบหนึ่งเน้นๆที่หัว <laughs> มาระเบิดเวลาฮะ นี่ไงเจ็ดแสนห้าครับน้องๆเอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปนะครับแล้วก็คลิปในวันนี้เราก็อยู่กันใน ไอ ดี ของผมเองนะครับกับ Assault Mode ที่อยู่ตรงหน้านี้เลยนะฮะเย้ คือผมต้องบอกเลยว่าคลิปที่แล้วเนี่ยไอกาชา อี พี สามเนี่ยคือไปไปเรียบร้อยนะครับ สองพัน เน็ตมาเบิลบอกว่าเอาไปเลยจานแล้วฝากรีวิวด้วยก็นี่ไงนะฮะเน็ตมาเบิล ก็หลังจากที่ปั้นไปเมื่อวานเรียบร้อยนะครับแปดสิบหกดาวแล้วก็สี่ดาว Awake แล้วตอนนี้ก็หัวใจเต็มห้าดวงเรียบร้อยนะบวกกับแฟชั่นนะครับ แฟชั่นผมเนี่ยคืออัพ ยู อาร์ เต็ม max เลยในส่วนเสื้อเนี่ยคืออัพเต็ม max เลยสามตัวส่วนดาบเนี่ยคือมีอันเดียวนะครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อแฟชั่นเพิ่มนะก็เดี๋ยวไว้รอมันตอนขายเป็นเพชรก่อนนะครับ ส่วนหัวเนี่ยก็มีอยู่สองชิ้นนะครับก็มีระดับ เอส เอส อาร์ หนึ่งอันแล้วก็มี ยู อาร์ หนึ่งอันนะครับ ยู อาร์ นี่คืออัพ max เลยนะครับเต็ม max ส่วน เอส เอส อาร์ เนี่ยคือยังไม่อัพนะครับเพราะว่าของหมดนะ แล้วก็พลังต่อสู้ตอนนี้ผมอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับถือว่าน้อยนะค่อนข้างน้อยนะครับออกไปทางปานกลางในส่วนนี้ก็ต้องรอแฟชั่นมันขายก่อนนะตอนนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เนี่ยนี่คือสุดแล้วนะครับของผมตอนนี้นะ ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยก็เป็นป้องกันนะครับแล้วก็โจมตีป้องกันเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็มนะสองชิ้นนี่ส่วนป้องกันเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เต็มนะยังไม่สุดนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยก็ยังไม่สุด ซึ่งคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมจะลง PVP แบบนับของนะครับสองครั้งแล้วก็ไปลงแบบสามัญสองครั้งนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าน้องๆว่า ไอ ดี ของพระเจ้าเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหน แต่ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะฮะคลิปนี้ ฝากด้วยทุกคนนะครับ มานับของก่อนนะ ซึ่งก็เป็นทีมนี้เลยก็จะมี Assault Mode นะครับหรือว่าตีนเป็ดนั่นแหละก็เป็น damage ให้ทีมนะครับ โรฟ้าเป็นตัวแท้งนะครับเซลดิดแดงเป็น damage แล้วก็เป็นตัวลดเกล็ดแก้ว ulti ด้วยแล้วก็มีเอทราซ่าเขียวนะครับเป็นตัวแท้ง แล้วก็แน่นอนนะครับทีมนี้คือต้องเปิดก่อนนะถ้าเปิดหลังเนี่ยคือเสียเปรียบมากนะครับโดนป่าฟ้าตบนี่คือหยาบแน่นอนมานะครับเราไปทดสอบพลังของ Assault Mode กันดีกว่าจะคุ้มค่าต่อการเติมหรือเปล่านะครับคือเติมไปแล้วไงส่วนคุ้มไม่คุ้มนี่ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเสียตังค์ไปแล้วไงจานก็ช่างมันนะครับไป ซึ่งพลังต่อสู้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นะถือว่าน้อยนะ เนื่องจากว่าทีมนี้เป็นทีมที่ต้องปั้นหลายตัวปั้น Assault Mode ปั้นโดรฟ้าแล้วก็ต้องปั้นเซริตแดงด้วยนะครับเอทราซ่าด้วยคือปั้นหลายตัวนะ ก็นั่นแหละนะฮะตามนั้น มาตาแรกนะครับเจอทีมนางฟ้านะก็อีกฝ่ายจะมีซาริเอลนะครับจะมีอลิสนางฟ้านะครับแล้วก็มีเกาเทอร์แดง เอามาแก้ทาง Assault Mode แน่นอนนะครับทีมนี้ เราก็โยยุไปก่อนนะครับตาม step แล้วก็ใช้เซริตแดงนะครับตีตีเกาเทอร์เข้าไปแล้วกันไปนะครับตามนี้มาโยยุไปก่อนนะ ปับหืม ตีไม่เข้านะครับ ตีเบา <laughs> สริตแดงตีเบาจัด แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละนะครับ ตอนเนี้ย ของก็ไม่ค่อยแน่นนะสริตแดงนะครับ ของ ยู อาร์ ไม่มี โดรฟ้าก็ไม่มีนะ คือแบบตอนนี้คือ Assault Mode มีตัวเดียวนะครับ ยู อาร์ ก็เป็นตัวแบกให้ทีมพี่นะ ตอนนี้ อีกฝ่ายก็เปิดโล่มานะครับ แล้วก็ใช้ลิสนางฟ้านะครับ ยิงโดรฟ้ามา นี่ยิงยับยับ ก็ได้ดิครับ แล้วก็รวมการ์ดนะ ตาม step แล้วก็ใช้เซริตนะครับ ตีไป ตีไป ตียับยับนะฮะ อืม อ่ะ สาบหินไปก่อนนะครับ เอา play safe มา ขอสักป้าบได้ไหมล่ะ ก็โดนไปดิครับผม เอ้ยไง สาบหินไป ก็มาดิครับ ตีมาดิฮะ ตี Assault Mode นะครับ แต่ว่าไม่ stun นะ ก็ตียับยับเลยว่ะ โอ้โห เข้าทางอย่างนี้เข้าทางแน่นอน โอ้โห คือแบบว่าไม่ไม่กลัว skill ของ Assault Mode เลยเหรอเพื่อน ได้ดิครับ ก็จัดให้นะฮะ มา มาปิดฉากกันดีกว่าเกมเนี้ย ตีลิสนางฟ้าไป ปึ๊บ ขอเบิ่มเบิ่มได้ไหมเพื่อน นี่หนึ่งลูกไปก่อนแล้วก็มา ปับ ปึ๊บ โอ้ย อย่างชอบ ก็มาดิครับผมนี่ไงสามแสนไงฮะ อีกฝ่ายซับเป็นเซริตแดงด้วยนะครับ พี่นี่อย่างชอบเลยว่ะน้องๆ นะ ตีมา เกาเทอร์ใบมาหรือเปล่า ไอการขั้นสามนี่ของใครเนี่ย ของเกาเทอร์เหรอ ปึ๊บลดเกณฑ์ตินะครับหนึ่งลูก อันนี้น่าจะเจอกับบอทนะ <laughs> ดูจากการเล่นแล้วนะครับ อ้าว ใช่หรือเปล่านี่ ทำไมมันใบ้ผมล่ะครับ คุณ คุณกล้าใบ้ผมเหรอครับ คุณก็โดนไปดิครับโยโย่ไป play safe แล้วก็สดิดแดงครับตีไป ป้ามนี่ไงหนึ่งแสนไง ก็โดนไปดิครับ แล้วก็สาบหิน ไป สามหมื่นเจ็ดนะฮะ แล้วก็โยยุนะครับโยยุทำไมไม่รู้ แต่โยยุไปก่อน <laughs> ก็มา อีกฝ่ายสับการ์ดนะครับ ได้ดิครับผม แล้วก็ใช้ Assault Mode นะครับ ปิดฉากนะฮะ ตีไป ก็โป้งไปดิครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็อีกทีนึง ตีไง เจ็ดหมื่นสามพัน เรียบร้อยนะครับ ก็ นี่คือ Dust Assault ที่ผมเสดิตมาใส่นะ จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ย้อมผมสีทองอย่างเท่ มานะครับ ตาที่สองนะ โอ้โห รอบนี้เป็นฟูลนางฟ้านะครับ เอาเรื่องว่ะทีมนี้ ประมาทไม่ได้นะทีมเนี่ย ก็มาดิครับ อืม ก็โยยุไปก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้เซริตนะครับ ตีไป ตียับยับไป นี่ ตีซาริเอลด้วย อ่ะ แล้วก็ โอเค อย่างนี้ ปรับโยโย่ไปก่อน แล้วก็เซริตตุบตับ นี่ไง ใบไปแล้วก็ตืบ เรียบร้อย หนึ่งเกนันติ ขอหน่อยนะ เขาน่าจะเปิดโล่มานะ ดูจาก step การเล่นแล้วนะครับ น่าจะเปิดโล่ ใช่ไหม อ่ะ เปิดโล่มาจริงๆนะครับ ก็ play safe นะ แล้วก็ใช้อลิสนางฟ้านะครับ ยิงมา ยิงโดรฟ้ามา แต่ว่าไม่เข้าไง แล้วก็ทรามิเอลนะครับ ยิงมาโอเคมาก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับ น้องๆ อืม เราก็ปั่นไปดีกว่านะครับ ปั่นไปเลย ปั่นขั้นสองเนี่ยไป แล้วก็ปั่นขั้นหนึ่งขำๆไง แล้วก็ใช้นี่นะครับ ทุบไปเลย เอาให้ตายนะ ปั่นไปก่อน ปับ ปับ นี่ไง ขำๆไงหนึ่งแสนแล้วก็ตึบ ปึ๊บ แล้วก็ทุบ เป้งไปดี ก็คืนชีพมาดิครับ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะ จะมี buff หรือไม่มี buff ก็ช่างมันนะครับ ก็ตีไปยับยับ คือที่ผมเจอเนี่ยบางคนเล่นแบบไม่ตีมานะครับ อาศัยรวมการ์ด ตอนนี้คือผมเรียนรู้แล้วไงว่าช่างมันนะฮะ รวมการ์ดก็รวมการ์ดไปนะครับ stun ยับยับเลยเหรอเพื่อนถามจริง เขาก็มี ulti แล้วนะ แต่ว่ายังก่อนนะฮะ มาเซริตนะครับ ตีไปแล้วก็โดรนะครับ รวมการ์ดมาอย่างนี้ แล้วก็โยยุไป ขำๆไง มาลดกัน ulti ก่อนนะครับ หนึ่งลูก หนึ่งลูกไง ยังก่อนเพื่อนแล้วก็ แล้วก็ heavy metal นะครับ คิดว่าน้องเป็นใครอะครับ จะมาตีกับผมเหรอ ยังเร็วไปร้อยปีนะเพื่อน มาตีมา โอเคมาก็ติดโยยุไง ตีไม่เข้าไง เสียดายว่ะ โทษที อ่ะ เปิดโล่สะท้อนนะ ulti มาฮิวเลือดมานะครับ แล้วก็แรงด้วย ulti แรงด้วย ก็ได้ดีครับ ผมก็จะรวมการ์ดอย่างนี้ก่อนนะฮะ play safe แล้วก็ใช้เซดิตนะครับ ตีไป ตีขำๆไปก่อนนะ แล้วก็ ulti ไปเลยนะฮะ ดูซิว่าจะตายไหมทราเมล นี่ไง นี่ไง แล้วก็ ulti มา
お前を敵にしておくのは惜しい。
โอไม่วะ โมชินเดลูไม่ตายไง แปดหมื่นสามไง โอ้โห ถึกอยู่นะเพื่อน ถึกอยู่นะเพื่อน แต่เราไม่สนใจไง ulti มา ขอเบิ่มๆได้ไหม ulti นี่ขอแรงๆ นะฮะ ถ้าไม่แรงมันอยู่ไม่ได้ ตีมา รามิเอลนะครับ ulti มา โป้ง โอ้โห นี่คือแรงสุดแล้วเหรอครับน้องๆ นี่คือแรงสุดแล้วเหรอ ทำไมตีไม่เข้าเลยอะครับ อะไรกันครับเนี่ย ปั่นเราก็ปั่นไปเลย ปั่นยับยับ นี่แล้วก็เซริตนะครับ ตีไปอย่างนี้ แล้วก็ ulti ไปเลย มา ปั่นไปก่อนนะครับ ติดโล่ ปึ๊บ ปึ๊บ อื้อหือ นี่ไง แล้วก็ ulti มา ระเบิดเวลาฮะ
忠告だ。生地タフだと地獄。
นี่ไง เจ็ดแสนห้าครับน้องๆ ที่อย่างชอบเลยว่ะ คิดว่าเราจะเปิดโลกแล้วเราแบบว่าจะรอดเหรอครับ ไม่รอดหรอกครับนะ ป่าก็ตีมาดิครับ ตีโดรฟ้าหรือเปล่า ตีเซริต ก็รู้เรื่อง ตีเซริตก็รู้เรื่องดิครับ คนนี้เขาตีเป็นนะคนเนี้ย แต่ว่าเกือบดีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ดีไง แล้วก็สาบหินไปเลย มา heavy metal ไปก่อน แล้วก็สับไปเรียบร้อยสองแสนเจ็ด เป็นไงน้องๆ นี่คือพลังของเงินนะครับ <laughs> ถ้าไม่เติมเงินนี่คือไม่ได้นะครับตัวเนี้ย เราไปลงแบบไม่นับของกันดีกว่า ซึ่งแบบนับของเนี่ยผมก็ใช้ทีมเดิมเลยนะฮะ ก็จะมี Assault Mode นะครับ มีโดรฟ้าเดลดิดแดง แล้วก็เอทาราซ่าเขียว มา พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะ ถือว่าปานกลางนะ เสียดายนะที่แฟชั่นยังไม่เต็มนะ ถ้าแฟชั่นเต็มนี่คือหนักกว่านี้นะครับ โจมตีน่าจะแรงกว่านี้ ก็เจอทีม ซี ซี นะ เอาเรื่องว่ะ อีกฝ่ายเปิดก่อนด้วยเหรอ มันเท่เกินไปหรือเปล่านะครับ เปิดก่อนเนี่ย เป็นทีมแก้ทาง Assault Mode นะทีมเนี้ย เขาจัดมาแก้ทางเลยนะครับ ก็เลื่อนขั้นการ์ดนะ แล้วก็เรียก ulti ของเกาเทอร์นะ Imagine Arrow นะครับ เอากันอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน เรียบร้อย โดนสาบหินเฉย แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็เปิดโล่ไป ไม่ดีกว่า ก็อย่างนี้ แล้วก็ตีไป ตีเกาเทอร์ไป ไอ้คิงนี่คือใบ้ไปก่อนนะครับ มา อืม นี่ไง ลดแกนติหนึ่งลูกไปดี ใบ้ไป เรียบร้อยหนึ่ง turn อยู่ไม่ได้นะหนึ่ง turn ก็มาดิครับ จะสาบหินหรือเปล่า ใบมา ใบมาต่อเลย อย่างชอบ ตีโดรฟ้ามา ตีไม่เข้าหรอกเพื่อน ถึกจัด โห ถามจริง เอางั้นเลยเหรอเพื่อน แต่ว่ายังก่อนไง มีโดรฟ้าอยู่ไงเพื่อน เสียดายว่ะโทษที เขารู้สึกว่าเขาจะเรียก ulti ของเกาเทอร์นะ อืม เอ้า ลืมไปว่า โดรฟ้ามันมี skill สาบหินนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ทันแล้ว เราไม่เน้น ulti อยู่แล้วนะทีมนี้นะครับ ช่างมัน อีกฝ่ายก็ลบ debuff มานะครับ แล้วก็เบิ้มมา แต่ว่ายังก่อนนะ ตูม โอ้โห นี่คือแรงสุดแล้วเหรอครับ เขาจะเกินไปหรือเปล่า แล้วก็สาบหินคิงฟ้า อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ เลื่อนขั้นการ์ดขำๆ มา ปาบปาบปาบ ปาบ นี่ไง โอ้โห มีหนึ่งใบเหรอเพื่อน ถามจริง มีหนึ่งใบเฉย Imagine Arrow อีกแล้ว เล่นขั้นการ์ดยับยับ แล้วก็สาบหินโดรฟ้า นี่ไง รวมการ์ดมาดิ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช้ดีกว่านะครับ ขาดทุน เอางี้ดีกว่า ปั่นไปเลยสอง skill แล้วก็ตีคิงฟ้าไป อืม มาปั่นไป ดัส ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ตีไม่เข้า ถึกจัด นี่ไง นี่ไงล่ะ แต่ก็ จะไม่โบะไปดี เจ็ดหมื่นหกพันอะครับ อีกฝ่ายมีเมอร์ลินเขียวนะ แต่เสียดายที่โดรฟ้าไม่มีโยยุนะครับ อย่างนั้นนี่ อีกฝ่ายนี่โดนหนักนะฮะ ใบมา ใบขั้นสามด้วย อย่างชอบ แล้วก็ตี โอ้โห ตีมา ตีมา อันติมาแล้วด้วยเหรอ แล้วก็สาบหินให้กับนี่ไปก่อนนะครับ อืม อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะครับ มา ปึ๊บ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 ปับนี่ไงล่ะสาบหินไป ulti มาเพื่อน อาเจมือก็ลดเกณฑ์ ulti ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ยังไงอะ น้องจงเลือกว่าจะลดเกณฑ์ ulti ใส่ใคร นะฮะจะมีกี่ใบนะครับลดเกณฑ์ใส่ดัตนะ ก็รู้เรื่องแล้วก็ ulti มา โอ้งโอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อน <laughs> แรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห Assault Mode ตาย ก็ได้ดิครับ ถ้าคุณเล่นอย่างนี้ก็ได้ดิครับผมยังมีโดรฟ้าอยู่คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน ตอนนี้คือโดรฟ้านี่คือ เอ็ม วี พี แล้วตาเนี้ย <laughs> ไป เสียดายที่เมื่อกี้โยยุไม่มีไงแล้วเบิ้มไปดิครับ ยังไงอะครับแล้วก็ตีไปดิตีไงล่ะแล้วก็ตบปาบ มาอีกฝ่ายเหลือสองตัวแล้วด้วย เขามัวแต่แบบว่าไปกังวลกับ Assault Mode ไง แต่ว่าไม่รู้ซะแล้วว่าโดรฟ้าผมก็มี damage นะครับคุณ เนี่ยสดิดแดงก็มี damage นะ คุณจะมากลัวอะไร Assault Mode ผมอะก็ตีไปดิครับอย่างนี้ไปเลยครับผมนี่ไง หมดมือนะครับตีไปแล้วก็ ตาบหิน ตุบตับตุบ ตาบนี่ไงแล้วก็ตีไปดิ ปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยห้าหมื่นเจ็ดไง อีกฝ่ายก็จบแล้วแหละปับปับปับ นี่ไง มา จะมากลัวเลยล่ะเพื่อน Assault Mode ก็เป็นแค่ตัวล่อไงเออ มา
お前を敵にしておくのは惜しいな。
โป้งไงห้าหมื่นห้าไงเรียบร้อยนะครับนี่คือทีมที่มาแก้ทาง Assault Mode นะทีมเนี้ย ทีม ซี ซี เนี่ยเพราะว่า
どうせ決まってる
หนึ่งเลยนะครับมี ulti ของเฮลบรัมลบ buff ของอีกฝ่ายแล้วก็สองเนี่ยคือมีคิงฟ้านะครับคอยลบ debuff ของตัวเองซึ่งมันเอามาแก้ทางอยู่แล้ว แต่ว่าแล้วยังไงอะครับคุณจะเอาทีมแก้ทางผมมาเนี่ยก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมันคือโนหนึ่งไงมันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่อยากจะโมเยอะนะคือแบบก็มันของจริงอยู่แล้วอะครับ มาตาที่สองนะ เป็นทีมป่าฟ้านะครับทีมเนี้ยมีเมอร์ลินนะครับมีเกาเทอร์ด้วย เอาเรื่องว่ะ ก็ได้ดิครับป่าฟ้าก็มาดิครับ ป่าฟ้าก็ป่าฟ้าเถอะ เล่นขั้นการหรือเปล่าไม่ใช่นะครับกลางโล่มาแล้วก็ ตีมาขั้นหนึ่ง แล้วก็ป่าฟ้าตีสลิดแดง ตีไม่เข้าไงเพื่อน โยยุไปจังหวะนี้ปึ๊บแล้วก็รวมการ์ด แล้วก็ตีป่าฟ้านะฮะ ไม่ดีกว่าตีเมอร์ลินนะครับตีไปอย่างนี้ โยยุมาก่อน play safe แล้วก็ สับหน่อย นี่ไงล่ะตีไป มาอีกฝ่ายจะยังไงครับผมเลื่อนขั้นการ์ดมาให้กับป๋าหรือเปล่าไม่ใช่เกาเทอร์นะครับแล้วก็ใบมาเรียบร้อย โดนใบ ตีโดรฟ้า ถามจริงแล้วก็รวมการ์ดยับยับแล้วก็ อืม ไว้ก่อนดีกว่า play safe นะ อ่ะอย่างนี้มานะครับเรียก ulti ของเซดิตมาก่อน จะใบอีกหรือเปล่านะครับเกาเทอร์ ลดเกณฑ์ ulti ของโดรมาแต่ว่าติดโยยุนะครับตีไม่เข้า เรียบร้อยนะครับ อีกฝ่ายน่าจะโดนนะ โอ้โห ยับยับเข้าทางว่ะ อย่างนี้ต้องระเบิดนะเพื่อน ตีป่าไป แล้วก็หมุนไปเลยสปินนะฮะ แล้วก็ ตีเกาเทอร์นะ น่าจะตายนะครับ มา ตีป่าไปก่อนนะครับ ulti ไม่น่าตายนะ ตีป่านะครับ
お前を
ตีหมื่นสอง แล้วก็หมุนไป
まだ
มา Assault Mode หมุนไป ปับ ปึ๊บ โอ้โห แล้วก็ ตับไปดิ <laughs> หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอาเรื่อง อีกฝ่ายมีลอสเวนด้วย ป่าเขาจะตีสลิดแดง แต่ว่าตีเบาเกิน
我をたたえ。
ป่าไทยปราบปราบ นี่คือ damage ของป่าเหรอครับน้องๆ ทำไมมันเบาจังเลยอะ เราก็ใช้ Assault Mode ตีไปขำๆไง อ่ะนะครับ แล้วก็สาบหินไป คือป่าตอนนี้คือไม่มีการ debuff แล้วนะครับ อืม เพราะว่าผ่านไปสาม turn แล้ว นะฮะ ปึ๊บ ตายไหมเนี่ยป่า
燃えてきます。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยป่าตาย ก็ จี จี นะเพื่อน มา ตี Assault Mode ด้วยลอสเวน แต่ว่าตีไม่เข้าไง ulti ไปเลยจังหวะนี้ มา
忠告だ。
เดินมาแบบหล่อๆแล้วก็ระเบิด
生地タフだと地獄を。
โป้งไง เจ็ดหมื่นห้า ตามนั้นนะครับ เป็นไงบ้างทุกคน Dust Assault Mode ของพี่
この俺自身が
เอาเรื่องไหม
魔人王になること。
เดี๋ยวเราไปลงแบบนับของอีกสักตาแล้วกันนะ ซึ่งตาเนี้ยผมจะลองใช้ตัวเดียวลงดูนะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ย จากคลิป Assault Mode ที่แล้วเนี่ย คือผมใช้รหัสของน้องไง ซึ่งผมไม่เคยใช้รหัสของตัวเองลงนะครับ มารอบนี้แหละ มาตัวเดียวไปเลยขำๆไง เดี๋ยวน้องๆมาดูกันว่าพี่เนี่ยจะเก็บหมดหรือเปล่า สามตัว สี่ตัวนะ โอเคนะครับ เจอทีม debuff นะทีมนี้นะครับ มีคิงฟ้า มีเฮนริกเซนนะครับ แล้วก็มีเกาเทอร์เขียว ได้ดิครับ ตีมา อ่า นะครับ debuff มา ตับ หนึ่ง step แล้วก็คิงต่อยมาหูต่อยแรงด้วย หนึ่ง step นะ แล้วก็เปิบมาอีกหนึ่ง step แล้วก็ใช้ skill นะครับ ตบคิงไปเลยนะฮะ มา ตบไป ขอเบิ่มเบิ่ม นี่ไง <laughs> เป็นแสนเลยนะครับ ดาบเดียว ขอแค่ดาบเดียวเท่านั้น ก็คือถ้าเจอทีมเนี่ย เจอทีม debuff อย่างเงี้ย อีกฝ่ายต้องตีมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตีมาสลับการ์ดเนี่ย มันช้านะ ตียับยับเลยว่ะ ผมก็จะตบไปเลยนะฮะ นี่ไงขอดาบหนึ่ง เน้นๆ ที่หัว <laughs> หนึ่งแสนแปด เรามาตบทีละดาบกันดีกว่านะครับ ขอดาบเดียว ดาบเดียวขำๆมา เป็นทีม meta ของเอเชียด้วยตอนนี้นะครับ ทีมคิงฟ้าปีกเนี่ย ก็โดนไปดิครับ ขอดาบหนึ่งมาดาบเดียวพอไป โป๊ะไม่ตาย เกาเทอร์ไม่ตาย ulti มาชัวร์จังหวะนี้ แต่ถ้า ulti มาเนี่ย ถ้าผมไม่ตายนะ อีกฝ่ายตายแน่นอนนะครับ มา ulti มาดิ Imagine Arrow นะครับ แล้วก็ ulti มา ตีมาเลยเพื่อน อืม โป๊ะ ulti เกาเทอร์ไม่ค่อยแรงนะ คือหายากคนที่แรงเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตู้ limited ไง ก็หายากนะครับ อืม ไป skill หนึ่งขั้นสามสาดไปเลย ปอบป๊าบ ปั่นไป ฮิวเลือดมาก่อนนะครับ Imagine Arrow อีกแล้ว แล้วก็ยังไง ตีมาเมอร์ลิน โปะโปะโปะโอ้ยังไงยังไงเพื่อน โทษทีว่ะขอดาบหนึ่งได้ไหมล่ะเน้นๆที่หัวแหละครับ เน้นๆขอดาบหนึ่งเพราะ นี่ไง ไม่ตายด้วย อืมเล่นขั้นยับยับเลยว่ะ โย โยมาก็รู้เรื่องดิโยมาก็ <laughs> โยมาก็โดนดิครับน้องๆ โยมาก็โดนดิครับ ไปสปินไป
まだ隠してや
อืมปึ๊บปึ๊บเมอร์ลินตายเรียบร้อย ก็ถือว่า จี จี แล้วนะเพื่อนนะ ตอนนี้เมอร์ลินตายอย่างนี้ก็ไม่น่ารอดนะอีกฝ่าย โยมายับยับเลยว่ะ ขอดาบหนึ่งได้ไหม ขอดาบหนึ่งมาเพื่อน อ่ะ ดาบหนึ่งขั้นสามด้วยปะ
黙れ。
ปึ๊บ โอ้ โคตรแรงหนึ่งแสน เป็นยังไงบ้างน้องๆนะตัวพี่
この俺自身
เอาเรื่องไหม เอาเรื่องจัดจัดบอกเลย
魔人王になること。
โอเคครับผมนะ เป็นไงบ้างทุกคน จากที่ลองมาทั้งสองโหมดแล้วเนี่ย โหมดนับของกับแบบไม่นับของเนี่ย ผมคิดว่าโหมดนับของเนี่ยคือเล่นง่ายกว่าเยอะ ส่วนโหมดไม่นับของเนี่ยมาเล่นยากไปหน่อยนะครับทีมมันนะ ต้องแบบต้องใส่สุดจัดเต็มคือต้องซื้อแฟชั่นแบบว่าจัดเต็มนะ ถึงจะเก่งนะครับทีมนี้นะ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนที่แบบไม่มีงบที่จะซื้อแฟชั่นเนี่ยก็ ผมคิดว่านะ ไปเล่นทีมอื่นดีกว่านะครับ ทีมนี้มันต้องใส่สุดจัดเต็มจริงๆนะฮะ ซึ่งคะแนนเนี่ยหลังจากที่ผมลองไปสองโหมดแล้วนะ โหมดแบบไม่นับของเนี่ยผมให้อยู่ที่ ห้าเต็มสิบแล้วกันนะครับ เป็นทางเลือก ส่วนโหมดแบบนับของเนี่ยผมให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเลยนะครับ คือเก่งมากนะทีมมันนะ แล้วก็คือว่าอีกฝ่ายต้องลังเลว่าจะตีดีหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นทีมที่ play safe นะทีมนี้ แต่ว่าต้องมีโยยุของโดรฟ้าทุก turn นะ จะเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม